สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่อยู่ที่สวนยางของป้าพูนนะคะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปป้าพูนอยู่ที่สวนยางตรงนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีศาลไม้หลังหนึ่งอยู่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม แล้วเหมือนแบบว่าเหมือนในช่วงที่ก่อตั้งเพิ่นขึ้นนะคะท่านผู้ชม ในช่วงที่ก่อตั้ง ในช่วงที่ยกบ้านขึ้นนะคะท่านผู้ชม เหมือนเพิ่นให้โชคลาภด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาขอโชคลาภกับท่านนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไร แอดมินก็ขอเรียกท่านไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็อาจจะเป็นแบบท่านเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ ณ ที่แห่งนี้ ปกปักรักษาแห่งนี้นะคะท่านผู้ชม เพิ่นน่ะเคยให้ถูก 224 24 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ในวันก่อนเพิ่นมาเข้าฝันป้าพูนนะคะ ก็คือมาบอกเป็นตัวเลข 15 วันนี้นะคะก็เลยจะมาสื่อสารมาขอโชคลาภกับท่านเจ้าที่แห่งนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ซึ่งแอดมินคิดว่าแอดมินจะตัดไปที่ตอนทำพิธีเลยนะคะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ตอนเริ่มพิธีกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ในส่วนตรงนี้นะคะแอดมินก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ คนคนนี้นะคะ คือใครนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะท่านผู้ชม คนคนนี้คือคุณยายหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ อยู่ใกล้เคียงกับณจุดแห่งนี้นะคะท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสื่อสัมผัสได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นร่างทรงก็ว่าได้นะคะ แล้วเพิ่นเหมือนแบบว่าเพิ่นเคยไปลงทรงไปขอโชคลาภในหลายๆแห่ง เพิ่นก็มักจะได้สามตัวอยู่บ่อยๆนะคะท่านผู้ชม ก็เลยวานให้คุณยายนะคะ เพิ่นมาสื่อสารขอโชคลาภกับเจ้าที่เจ้าทาง ณ ที่แห่งนี้ให้นะคะ เราก็จะไปรับฟังรับชมกันนะคะท่านผู้ชม หลังจากนี้นะคะมินก็อาจจะไม่ได้พูดนะคะ จะพูดอีกทีก็ในช่วงสอบถามหรือว่าช่วงสรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
ถาม
บอกอันฮู้เลขฮู้เบอร์ บอกลูกบอกหลาน
เปิดออกมา เปิดออกมา ลงให้เต็ม ลงให้สุด เปิดออกมา สรุปกันเนี่ย แต่ก็ไปชี้ช่วยว่าพูดภาษามนุษย์ พูดภาษามนุษย์ ภาษากลาง เชบกาตา แต่ก็บักชีก็บักกะชีตา แต่ก็บักชีจะว่าเชว่า แต่ก็เชว่า แต่ก็บักเชลงก็เซลก็บัก แต่ก็บักเชลงก็เซลง ถามเลย ถามเลย
เลขออกตัวใด วันที่ 1
วันที่ 1 กันยา
ถามเลย ถามเลย ถามเลยตะกะบะสิริกิเทบะตาเจบะตา
เลขล่างเลขบนออกตัวใด เลขล่างเลขบนออกตัวใด บอกแน่ เลขล่าง
ตะกะบะชีเทบะเจยะ บะชีบะชีบะทีเทบะตาตา ตะกะชีชีบะตาเจ ตะกะบะสิริกิกะบะชายบะตะกะ ตะกะ
สองตัวล่าง สามตัวบนค่ะปู่ ตัวใดค่ะ บอกลูกหลานหน่อยค่ะ
จะบะที่เทบะ ที่บะที่เทบะ ตะกะจะบะสิริกิ ตะกะบะชายบะ
บอกอันฮู้เลขฮู้เบอร์ บอกลูกบอกหลาน
เปิดออกมา เปิดออกมา ลงให้เต็ม ลงให้สุด เปิดออกมา สิริกิ ตะกะบะชีบะตา พูดภาษามนุษย์ พูดภาษามนุษย์ ภาษากลาง สิบะกะตาตา ตะกะบะชีบะกะชีตา ตะกะบะชีบะชีบะ ตะกะชีบะ ตะกะบะชีบะ ตะกะบะ ตะกะบะชีบะ ถามเลย ถามเลย
เลขออกตัวใด วันที่ 1 วันที่ 1 เลขออกตัวใด วันที่ 1 กันยานี่ เลขออกตัวใด เลขล่างเลขบนออกตัวใด เลขล่างเลขบนออกตัวใด บอกแน่ บอกแน่ เลขล่างออกตัวใด เลขบนออกตัวใด สองตัวล่าง สามตัวบน สองตัวล่าง สามตัวบน
สองตัวล่าง สองตัวล่าง ตัวไหน สองตัวล่าง
จะให้เหล้าไหไก่โต บอกเลขแน่
สองตัวล่างค่ะ สองตัวล่าง
สองตัวล่าง สามตัวบน จะให้หัวหมู ให้เหล้าไหไก่โต
เหล้าไหไก่โต
บอกงวดเพิ่นนำแน่เด้อ
งวดวันที่ 1 กันยาค่ะปู่
วันที่ 1 กันยา
ถามเลย ถามเลย กำลังลง ขนคิงลุกหลายๆ นี่
สามตัวบนค่ะปู่ สามตัวบน วันที่ 1 กันยาค่ะ โปรดลูกโปรดหลานเลยค่ะ
พูดออกมา พูดภาษามนุษย์ออกมา ชื่อว่า แม่นบ่ แม่นบ่ อย่าโกหกนะ อย่าโกหกนะ จริงไหม
เอาเลขล่าง เลขล่าง เลขล่างสองตัวค่ะปู่
มา
<laughs> โปรดร่างมา โปรดร่างออกมา เชื่อบ่ สองตัวล่าง สองตัวล่าง
แม่นบ่ล่ะปู่ แม่นคักบ่ แม่นคักอีหลีบ่
บ่แม่นฮานอยได้ เลขใหญ่ เลขใหญ่
เลขวันที่ 1 ในรางวัลที่ 1
แม่น แม่น
กันยาเนาะ สามตัวก็ตรงตัว
ถ้าบอกมาถูกนั่น ก็คืนร่างให้โยมเขา ให้เพิ่นนอนลงไปก่อน
นอนลงไป
พอ ค่อยติ้งขึ้นมา ค่อยติ้งขึ้นมา
ค่ะท่านผู้ชม หลังจาก
ผีพาไปหม่องหั้นหม่องนี้นะ พาไปเล่นไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ เห็นเบิดแล้วว่า
ได้ออกจากร่าง
ผีพาไป
ครับ
ของคุณยายแล้วนะคะ
แจ้งจะค่อยมาเฮือน
จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน
แล้วก็ได้
ไปดีแล้วก็ไปยามคืน
นะคะ ไปสอบถาม
ผีพาย่าง
มีความรู้สึกหรือว่า
ครับ
เอาไปเบิดคืน
ฮู้โตบ่ตอนที่ว่า
คืน กลางคืนเฮากลางเว็นเขา
เดี๋ยวไปพ้อกัน
แม่น ผีพาย่างเที่ยวกินเหล้า
พากันไปหาเลาะกินเหล้า
กินเหล้า
จริงบ่คะนี่
ก็เรื่องจริงที่พอในเฮือนนี่
บ่คะ
ผีพาเราไปกลางคืน พาเที่ยวกลางคืน กินเหล้ากินหยังก็ไปนำกันกลางคืน สอดแจ้งเจ้าค่อยโง่มา แล้วว่าเราไปนำเสี่ยวแล้วว่า มันยามมื้อเช้าอันเจ้าค่อยได้ซื้อของไปเลี้ยงเพิ่น เฒ่าผู้มื้อก็บ่ว่า บอกว่าอย่ามาวนมาหยัง ขาดกันกับเสี่ยว
เพิ่นเคยบอกเลขบ่คะ
ไปเลี้ยงเพิ่นเหรอ
เพิ่นเคยบอกเลขบ่คะ
แต่ว่าเพิ่นถืกดูอยู่แต่พอ
โอ้
บ่
มีแต่ละเนาะ มีเสี่ยวแนวนี้
ป้าให้ถามเนี่ย ช่วงเพิ่นมาลงนั่น เป็นลักษณะแนวใดป้า
บ่ฮู้ บ่รู้สึกเลย
บ่รู้สึกเลยแม่นบ่
บ่รู้สึก รู้สึกแต่ว่าเป็นจังได๋บ่ฮู้เลย ตลอดเป็นพาเป็นน่ะ คือบ่ถ่ายเบิ่งเนี่ยมันเป็นจังได๋เนี่ย
<laughs> ก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะนี่
เบิ่งให้เบิ่งเลยติล่ะ
บ่ดี บ่ เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวจังเบิ่ง มื้อแลงจังเบิ่ง
ตอนซักนะ
ตอนซักกันนะเป็นจังได๋เนี่ย
เพิ่นอยากเห็น
ถ่ายอยู่ มันเป็นอันนี้เดี๋ยวจังเบิ่ง มันเป็นแนวลักษณะจังได๋ก่อ มันจะมืดตึบเข้ามาเลยบ่
บ่ฮู้ มืดตึบเลย บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้เลย โอ้ สึก
แล้วเพิ่นฮู้ แล้วป้าฮู้จักบ่ว่าเพิ่นบอกเลขตัวใด ฮะ ฮู้จักอยู่ว่าเพิ่นบอกเลขตัวใด
บ่ฮู้คือกัน เพิ่นบอกจังได๋คะนะ
<laughs> เอา บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกตัวใด
บ่ฮู้แล้ว มื้อเจ้าฟังเพิ่นว่าจังได๋คะนะ บ่ฮู้จักเลย
บอก 537
บ่
ตำอิดนี่ได้ยิน
ให้เรานำแน่เด้อสิหลง ตัวเองแน่แล้ว
ให้บัวเขียน
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้อยู่ครับ เจ้าตัวเองก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับท่านผู้ชม เพราะว่า
เจ้าว่า
เพิ่นเป็นคนลงนะครับท่านผู้ชม เพิ่นบ่ทันฮู้เลย ว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้ตัวใด
เพิ่นว่า 537
ค่ะท่านผู้ชม ก็ก่อนหน้านี้นะคะ มินก็ไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นใครที่มาลงทรงหรือว่ามาสื่อสารอยู่ที่ ณ ที่แห่งนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ได้รู้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นคุณยายนะคะ คุณยายหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ เหมือนเพิ่นเป็นคนที่แบบว่ามีจิตสื่อสัมผัสได้ แล้วก็เคยไปสัมผัส เคยไปลงขอโชคลาภอยู่ที่เรือ แล้วก็ในอีกหลายๆที่นะคะ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยไปลงที่ไหนนะคะ จะมักได้สามตัวตลอดเลยนะคะท่านผู้ชม ก็คือสามตัวตรง ซึ่งงวดนี้ วันนี้ และตรงนี้นะคะ คุณยายก็ได้มาลงมาสื่อสารให้นะคะท่านผู้ชม ปรากฏว่าเพิ่นพูดออกมาเลยนะคะ ได้เป็น 571 แล้วก็ 55 นะคะท่านผู้ชม 571 และ 55 สามารถลองนำไปพิจารณากันได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนเมื่อกี้นะคะ อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ มีสติในการฟังการดูเนาะนะคะท่านผู้ชม แล้วก็หามานะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อาจจะไม่ถนัดเล่นเลข 3 ตัวนะคะท่านผู้ชม อาจจะไม่ถนัดเล่นเลข 3 ตัวก็อาจจะตัดก็ได้นะคะ ก็คือ 5775 5115 และ 7117 แอดมินขอเน้นตรงนี้เป็นพิเศษนะคะท่านผู้ชม ก็คือ 5115 แอดมินรู้สึกว่าจากที่ในต้นวีคที่แอดมินได้ไปติดตามมา รู้สึกว่าตัวเลขตัวนี้เห็นค่อนข้างเยอะในหลายๆสำนัก แล้วก็ในหลายๆแห่งที่แอดมินได้ไปติดตามมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเลขงวดนี้ประจำงวดวันที่ 1 กันยายนจะออกตัวไหนนะคะ แอดมินก็ไม่สามารถ ก็ไม่ฟันธงบอกอะไรไม่ได้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางหาตัวเลขต่อไปเรื่อยๆนี่แหละนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ชอบตัวไหนนะคะ ก็ลองลงทุน ลองจดไว้ดูนะคะท่านผู้ชม เพื่อที่แบบว่าจะได้เป็นแนวทางให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจเราก็ดูต่อไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ดูต่อไป ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจกับตัวเอง เฮ้ย เลขตัวนี้เราชอบจริงใช่ไหม หรือว่ามันมีตัวอื่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอสตาร์ชาแนล ด้วยนะคะ